สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะเข้ากลางเดือนมกราคมแล้ว มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมษอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเรามาดูกัน ว้าว ชาวราศีเมษข่าวดีมากๆเลย Judgment Ten of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups ผลลัพธ์ของการกระทำของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังและรอคอยคือความตั้งใจและก็ความเชื่อมั่นในตัวเอง นี่คือ Judgment ความจริง การตัดสิน ผลลัพธ์ ความจริง ผลลัพธ์ของการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไร เงินก้อนใหญ่ อสังหาทรัพย์สินความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งที่คุณรอ คุณต้องไปให้ได้ คุณอย่ายอมแพ้ คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณเป็นต้นปีที่คุณลงทุนกับตัวเอง สู้กับตัวเอง เก็บหอมรอมริบกับตัวเอง เปิดใจที่จะทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ กรรมคือการกระทำ สิ่งที่เราทำไว้ สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสบายใจ สุขสบายกาย ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน มีเงินเก็บ มีเงินใช้ มีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา เฉลิมฉลอง มีการแต่งงาน คอมมิตเมนต์นะคะ มีคู่ชีวิตที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้หรือในอนาคต คือสิ่งที่คุณทำไว้ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณรู้สึก เชื่อใน intuition ของคุณ Queen of Cups intuition อารมณ์ความรู้สึกของคุณ และความมั่นใจในตัวตนของคุณนะ ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดีย intuition เชื่อใน intuition ของตัวเองสำคัญมากๆเลยในการตัดสินใจ จงเข้มแข็ง จงเด็ดเดี่ยว เดินไปให้ได้ และใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเองค่ะ สัญญาณของ water sign น้ำ อารมณ์ความรู้สึก ศิลปะ ศิลปิน ความอบอุ่น ความอ่อนโยน ความจิตใจดี ความโรแมนติก จะทำให้คุณได้ดึงดูดทั้งเงิน ทั้งงาน ทั้งความรัก ทั้งความอุดมสมบูรณ์เข้ามาชาวราศีเมษ สวยงามมากเลย เพราะว่าคุณรู้ ชาวราศีเมษคุณมีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว เชื่อว่าความเป็นผู้นำของคุณ โอ้โห ความ smart ของคุณนะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณมีเงินมีงานมีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าได้ขยับขยายกิจการธุรกิจ เรียกได้ว่านี่คือสิ่งที่จะได้รับนะคะ เงินก้อนใหญ่อสังหาทรัพย์สิน ไม่ได้มาจากฟลุกๆแน่นอน ถ้าได้มาจากฟลุกก็คือถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือไม่ก็ได้รับมรดกใช่ไหมคะ 2 อย่างเท่านั้น แต่ใจเย็นก่อนสิ่งนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคน ชาวราศีเมษ แต่เชื่อว่าเมษกำลังประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ด้วยธุรกิจหน้าที่การงานของตัวคุณเอง ด้วยการสร้าง ด้วยการวางแผน ด้วยการลงทุนกับตัวเองนั่นเอง สวยงามมากๆ ชาวราศีเมษ คุณกำลังร่ำรวยมั่งคั่ง จงไปต่อไปนะคะ Three of Wands ไปต่อไปอย่ายอมแพ้ ไม่เล่นๆในความสำเร็จ คุณกำลังได้ความสำเร็จแบบมั่งคั่งจริงๆนะคะ คุณกำลังได้ออกไปสู่ชีวิตใหม่ เรียกได้ว่าบางอย่างที่คุณรอคอย การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางไกล หรือว่าอะไรบางอย่าง โยกย้ายที่อยู่ หรือว่าทรัพย์สินอสังหา หรือว่าอะไรที่คุณรอคอยตอนนี้ คุณมองไปยังภาพความฝันของคุณ เป้าหมายของคุณ มีภาพความฝันในหัวแล้วนะ เป้าหมายสำคัญมากนะคะ ความคิด ความรู้สึกของเรา แล้วก็ความตั้งใจรอของเรา จะทำให้ประสบความสำเร็จ อย่ายอมแพ้ อย่าหมดไฟ เดินหน้าต่อไป ชาวราศีเมษนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณ balance ความสมดุลในชีวิตที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Five of Swords ตัดสินใจตรงไปตรงมา แล้วก็อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มละที่จะขจัดสิ่งลบๆได้ แน่นอนค่ะ อะไรบางอย่างมันก็กำลังทำให้เราได้ตัดสินใจในอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อเราขจัดความคิดอะไรคิดเยอะคิดมากออกไป แล้วเราตั้งใจไปสู่เป้าหมายของเรา มันก็คือการเดินตรงไปสู่ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าอะไรบางอย่างมันจะยังคงแบบ ต้องค่อยๆจัดการทีละเล็กทีละน้อยกับปัญหาจุกจิกอะไรนู่นนี่เข้ามา แต่คุณก็จัดการได้ การพูด การเจรจา การปรึกษาหารือ การวางแผนนะคะ ความคิด แล้วก็ทัศนคติอะไรบางอย่างของคุณที่จะทำให้คุณได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิตของตัวคุณเอง และทำให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนมั่งคั่งมากๆ ชาวราศีเมษ Queen of Wands นี่คือตัวคุณเลย ราชินีไม้เท้าธาตุไฟ และเชื่อได้ว่า ตอนนี้คุณอาจจะมี intuition บางอย่างในตัวเองนะคะ สัญชาตญาณบางอย่าง ในการตัดสินใจ สัญชาตญาณบางอย่างในการอยากที่จะ เสาะแสวงหาความสุข ความสงบ หรือกำลังที่จะได้ออกไป เดินทางไกล หรือกำลังที่จะ plan อะไรบางอย่างในใจ หรือกำลังที่จะ ต้องการไปสู่ ท้องทะเลนะคะ ท้องทะเลธรรมชาติไปว่ายน้ำ ไปดำน้ำ ไปอะไรในช่วงนี้ชาวราศีเมษก็ดีมากๆเช่นกัน เพราะว่าคุณอาจจะทำงานหนักทำงานเยอะ หรือว่าคุณอาจจะต้องการความสดชื่น สดใส เฟรช ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ไปดูพระอาทิตย์ตก อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับอะไรบางอย่างกำลังบอกให้คุณต้องทำสิ่งนั้นนะ Queen of Wands เชื่อมั่นค่ะ เพราะว่า intuition ของคุณมาพร้อมกับ ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณมากๆเลย ทำงานควบคู่กันนะคะ สวยงามจังเลย มันมีพลังมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ชาวราศีเมษ Energy ของคุณ Knight of Pentacles ไปอย่างช้าๆ และใจเย็นๆ เรียกได้ว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่คุณ สิ่งที่คุณจะได้รับ คุณกำลังเดินไปสู่ความ มั่งคั่งร่ำรวยแบบยั่งยืนจริงๆนะคะ ใจเย็นที่คุณจะได้บท พิสูจน์ กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น บททดสอบของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่ามีความใจร้อนเกินไป เราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลามันช่างเดินช้า แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราดื่มด่ำกับความสุขในตอนนี้วินาทีนี้ไปด้วย มันก็จะรู้สึกว่ารวดเร็วเหลือเกินในแต่ละวันใช่ไหมคะ เพราะนี่ก็คือใกล้จากกลางเดือนมกราคมแล้ว ชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลย Surprise The Tower เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันเป็นเรื่องราวของการความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเนาะ เรื่องราวกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว บางเรื่องก็ใจเย็นๆก่อนนะ อย่างที่บอกนะ Queen of Wands ขึ้นมาเตือนของการใจร้อน ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว เพราะนั้นชะลอในการตัดสินใจ ชะลอในการคิดอารมณ์ บางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางวางแผนสำรองนะคะ บางสิ่งในชีวิต ขอขยาย The Tower ค่ะ ขอขยาย The Tower ว้าว Queen of Pentacles ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษ นี่คือคุณ คุณอาจจะรวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ทำธุรกิจหยิบจับอะไรในช่วงนี้มันก็ดี มีการลงทุนการต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่า ช่วงจังหวะ timing ชีวิตมันหล่นทับ ได้เงิน ได้บ้าน ได้รถ ได้เก็บนะคะ เก็บสะสมเงินมากขึ้น ได้มีเงินเก็บ มีเงินเข้ามาในกระเป๋าแบบนี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าเป็นช่วงจังหวะทองของคุณก็รีบ speed เต็มที่เลยนะคะ มันก็จะมีอะไรบางสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห ฉันร่ำรวยแล้วนะ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของตัวเองนะคะ สวยงามมากๆ ใจเย็นๆค่ะ Queen of Pentacles เชื่อในเสน่ห์ของคุณ เชื่อในความสามารถของคุณ Knight of Swords เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง ชาวราศีเมษ ต้องเหนื่อย ต้องทุ่มเท ต้องเหงื่อตกนะคะ <laughs> ต้องมีเหงื่อนะ ต้องเหนื่อย ต้องทุ่มเทถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วความสำเร็จนั้นได้มาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยจริงๆ เวลามันเกิดจังหวะเวลาช่วงนั้น เพราะนั้น Knight of Swords คือ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดี ข่าวเซอร์ไพรส์ เรื่องราวที่รอการติดต่อ หรือว่าเรื่องราวที่รอคอยการพูดคุยนะคะ หรือจังหวะชีวิตในการเดินทางใหม่ๆของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง ชาวราศีเมษ Ten of Wands เกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจเติบโต ภาระหน้าที่ก็เยอะมากขึ้น ความรับผิดชอบเยอะมากขึ้น เติบโตไปอีก step หนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณใกล้เข้าสู่เป้าหมายแล้ว อย่ายอมแพ้ หมดไฟใช่ไหม ปลุกไฟ ของตัวคุณเองขึ้นมา ไม่ว่าการปลุกไฟในตัวตนของคุณจะคือเรื่องของอะไร การเดินทางไหม จิบกาแฟไหม ออกกำลังกายไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ การ ปวดคอบ่าไหล่นะคะปวดหลังนั่งนานมากเกินไปอยู่ที่เดิมๆคิดหนักกังวลความเครียดอะไรพวกนี้นะคะ ก็สุขภาพร่างกายให้ต้อง ดูแลนะคะบริหารร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อะไรที่หนักและเหนื่อยเกินไป Four of Pentacles ค่ะใจเย็นๆนะคะในรายรับรายจ่ายนะคิดประมวลผลดีๆ รายรับรายจ่ายจะทำยังไงชะลอบางสิ่งบางอย่างในการใช้เงิน หรือ จะทำอะไรจะเริ่มต้นอะไรก็ต้องใจเย็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะลงทุนทำอะไรกับใคร ก็ระวังเรื่องเงิน เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะ Four of Pentacles นะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง The Star ใจเย็นไว้ค่ะ คุณกำลังฟื้นฟูในเรื่องของ ชีวิตสู่ความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองนะคะ หรือว่าเรื่องของความเหนื่อยล้าต่างๆที่เกิดขึ้นที่พยายามสร้างกำลังที่จะได้ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินที่ฟื้นฟูเรื่องของการเงินนะคะ มากขึ้นหรือว่าทำงานหนักเพื่อที่จะมีเงินมากขึ้นแน่นอนค่ะคุณจะเป็นสิ่งนั้นนะคะ The Star ชีวิตคุณกำลังประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การันตีความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าในทิศทางไหนกำลังจะสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ขอคำตอบของชาวราศีเมษขอคำตอบนะคะ No need to worry improving health ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ปรับปรุงเรื่องสุขภาพนะ อย่างที่บอก communicate clearly การสื่อสารบางอย่างนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสาร การเคลียร์บางอย่าง ในการพูดคุยนะคะ อะไรบางอย่างกำลังที่จะได้รับคำตอบหรือว่าได้รับความกระจ่างเข้าใจ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาค่ะ Choose a new direction ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือ success ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุข เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตั้งแต่ 10 ไม้เท้าเกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ 10 เหรียญขออภัยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ